จะเริ่มด้วยเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนะครับที่ทำให้ทั่วโลกต้องตกตะลึงกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมือปืนได้บุกเข้าไปสังหารหมู่เด็กและครูในโรงเรียนประถมที่คอนเนคติคัตทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 28 คนนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือ 21:30 น.ตามเวลาประเทศไทยที่โรงเรียนประถมแซนดี้ฮุกเมืองนิวทาวน์รัฐคอนเนคติคัตมือปืนเป็นชายวัย 20 ปีชื่ออดัมแลนซ่า รายงานระบุว่าเขาได้ฆ่าแม่ของเขาคือนางแนนซี่แลนซ่าที่บ้านก่อนจะขับรถของแม่เข้ามาก่อเหตุในโรงเรียนซึ่งแม่ของเขานั้นตอนแรกมีรายงานว่าเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับแต่ภายหลังนั้นพบว่าเป็นผู้ช่วยครูที่โรงเรียนครับ รายงานก็ระบุด้วยครับว่าเหตุกราดยิงในโรงเรียนนั้นเกิดขึ้นเวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเอง สำหรับปืนที่ใช้ก่อเหตุมีปืนสั้น 2 กระบอกและปืนยาวอีก 1 กระบอก มือปืนเริ่มกราดยิงอย่างไม่เลือกหน้าที่ห้องเรียน 2 ห้อง ตามรายงานระบุว่ากระสุนที่ใช้ก่อเหตุมากถึง100 นัดก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายมีผู้เสียชีวิตที่โรงเรียน 24 คนเป็นครู 6 คนในจำนวนนี้มีครูใหญ่รวมอยู่ด้วยนะครับขณะที่เด็กนักเรียนซึ่งมีอายุระหว่าง 5-10 ขวบเสียชีวิตทันที 18 คนอีก 2 คนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ทันทีที่ทราบข่าวเหตุกราดยิงบรรดาผู้ปกครองของนักเรียนก็รีบเดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อมารอฟังข่าวว่าลูกตัวเองจะปลอดภัยหรือไม่หลายคนก็ร้องไห้นะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่านาทีชีวิตหนีตายนะครับว่าทันทีที่ครูของนักเรียนป.1 ได้ยินเสียงปืนก็รีบนำนักเรียนของตัวเองเข้าไปหลบซ่อนในห้องน้ำ เด็กบางคนก็เล่าว่าทันทีที่ได้ยินเสียงปืนครูได้สั่งให้พวกเขาไปซ่อนในตู้บ้างหรือตามมุมต่างๆบ้างเพื่อความปลอดภัย ขณะนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวนายไรอันแลนซ่าวัย 24 ปีพี่
Of the suspected shooter.
ชายของ นายอาดัม
This man's name that you're seeing in the video is Brian Lanza,
มาสอบปากคำว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุสังหาร
we are told, and the shooter is.
หมู่หรือไม่ ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐได้กล่าวในรายการวิทยุและอินเทอร์เน็ตประจำสัปดาห์วิงวอนขอให้ชาวอเมริกันไว้อาลัยให้กับเหยื่อผู้เสียชีวิตนะครับ หลังจากที่โอบามาถึงกับหลั่งน้ำตาในระหว่างแสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นโอบามาบอกว่าหัวใจของคนอเมริกันแทบแตกสลายเหตุการณ์ครั้งนี้นำมาซึ่งความสูญเสียและความเศร้าโศกของผู้เป็นพ่อและแม่พี่และน้องของผู้เสียชีวิตและให้คำมั่นด้วยว่าจะร่วมกันทำงานเพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีกในอนาคต นอกจากนี้ก็ยังสั่งให้สถานที่ราชการทั่วประเทศลดธงครึ่งเสาเพื่อร่วมไว้อาลัย ขณะที่ผู้นำทั่วโลกทั้งออสเตรเลียและอังกฤษ
As Prime Minister, I get to visit a lot of primary schools and they're places of hope and joy and excitement.
ก็ แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงสื่อทั่วโลกต่างก็ รายงานข่าวสะเทือนขวัญครั้งนี้อย่างต่อเนื่อง บรรยากาศทั่วไปในกรุงวอชิงตันดีซีประชาชนร่วมจุดเทียนไว้อาลัยภายนอกทำเนียบขาวขณะที่บางส่วนถือป้ายประท้วงและเรียกร้องให้คุมเข้มกฎหมายควบคุมอาวุธปืนโดยระบุว่ากฎหมายเท่านั้นที่จะป้องกันเหตุโศกนาฏกรรมไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต ขณะที่ชาวเมืองนิวทาวน์ในคอนเนคติคัตก็รวมตัวกันที่โบสถ์นะครับเพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับเหยื่อผู้เสียชีวิตและก็บอกว่าเหตุกราดยิงครั้งนี้เป็นเสมือนบาดแผลที่ฝังลึกในจิตใจของชาวนิวทาวน์ที่พวกเขาเคยเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในสหรัฐแล้วครับ หลังจากเกิดเหตุสังหารหมู่นักเรียนที่รัฐคอนเนคติคัตก็มีการตรวจสอบประวัติและพฤติกรรมของมือปืนเพื่อหาแรงจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ ตามที่รายงานออกมานั้นมือปืนที่ก่อเหตุคือนายอารัมแลนซ่าวัย 20 ปีซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังหาสาเหตุนะครับว่าทำไมชายหนุ่มที่มีอายุน้อยรายนี้จึงคิดก่อเหตุที่เลวร้าย และจากการสอบถามเพื่อนสมัยเรียนของเขาหลายคนก็คาดไม่ถึงว่าอาดัมจะก่อเหตุเนื่องจากเขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเป็นเด็กขี้อายเฉลียวฉลาดและเรียนเก่งแต่จากการพูดคุยก็พบว่าอดัมมีความหลงไหลในวัฒนธรรมญี่ปุ่นสะสมไพ่โปเกมอนชอบเล่นวิดีโอเกม Dynasty Warriors ซึ่งเป็นเกมต่อสู้แบบแอนิเมชันเพื่อนๆของอดัมเล่าด้วยนะครับว่าอดัมถูกเลี้ยงดูมาอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะเรื่องการเรียน อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่าอดัมมีความผิดปกติด้านบุคลิกภาพ เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนต่อไปถึงแรงจูงใจที่แท้จริงในการก่อเหตุนะครับอดัมอาศัยอยู่กับแม่ของเขาคือนางแลนซี่แลนซ่าในย่านคนรวยเมืองนิวทาวน์พ่อและแม่ของอดัมหย่าขาดจากกันเมื่อปี 2008 ส่วนตัวของนางแนนซี่นั้นเป็นคนน่ารักแต่ว่าบ่อยครั้งก็มักจะพาลูกชายไปซ้อมยิงปืนนอกจากนี้ก็ชอบสะสมปืนตำรวจกำลังตรวจสอบครับว่าปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนั้นเป็นปืนของนางแนนซี่หรือไม่ จากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นก็ทำให้สังคมอเมริกันนำเรื่องกฎหมายการควบคุมอาวุธมาถกเถียงกันอีกครั้งหนึ่งครับรวมไปถึงมาตรการความปลอดภัยของเด็กในโรงเรียน โดยนับตั้งแต่เหตุสังหารหมู่นักเรียนที่โรงเรียนโคลัมไบน์ไฮสคูลเมื่อปี 1999 รัฐบาลสหรัฐได้ทุ่มงบประมาณหลายล้านดอลลาร์ครับคุมเข้มความปลอดภัยต่างๆทั่วประเทศ แต่มาตรการดังกล่าวก็ไม่ได้ช่วยป้องกันให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นอีกได้ครับ